ผลิตภัณฑ์ Di Lezel เบต้ากลูแคน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน มีเบต้ากลูแคน ช่วยบล็อกกำจัดเซลล์มะเร็งไม่ให้ลุกลาม หรือแพร่กระจายเข้าสู่ระบบเลือดและน้ำเหลือง และยังช่วยเพิ่มการทำงานของเม็ดเลือดขาว เพื่อฆ่าเซลล์มะเร็ง ช่วยต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยให้ผู้ป่วยมะเร็งฟื้นตัวได้ดี ลดอาการข้างเคียงจากการให้เคมีบำบัด และยังมีผลงานวิจัยพบว่า สารแอสตาแซนทิน มีฤทธิ์ต่อต้านอนุมูลอิสระได้สูงกว่าเอนไซม์ คิว เท็น มากถึง แปดร้อย เท่า สูงกว่าวิตามินซี หกพัน เท่า และยังสูงกว่าวิตามินอี ห้าร้อยห้าสิบ เท่า Di Lezel เบต้ากลูแคน ช่วยฟื้นฟูซ่อมแซมระดับเซลล์ อีกทั้งยังได้ค้นพบและวิจัยเกี่ยวกับสารอาหารบำบัด นำเข้าจากต่างประเทศ เป็นสูตรเข้มข้นจากธรรมชาติแท้ มีสารต้านอนุมูลอิสระ และมีค่าการดูดซึมเข้าสู่เซลล์ได้ดี ผ่านกระบวนการผลิตที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะและทันสมัย ซึ่งแลบในการวิจัยได้รับมาตรฐานระดับสากล ผ่านมาตรฐานและการรับรองจากองค์การอาหารและยา จี เอ็ม พี ฮัสเซป ฮาลาล ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า มาตรฐาน เอฟ ดี เอ มีระบบการผลิตที่ดี มีความปลอดภัยและได้มาตรฐานทุกขั้นตอน ด้วยระบบควบคุมคุณภาพ เพราะเราใส่ใจสุขภาพคุณ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง และห่างไกลจากโรคมะเร็ง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Di Lezel เบต้ากลูแคน